นี่จะเป็นของน้องเจนาต้าจ้ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นของน้องชบาจ้ะ ของน้องชบาก็จะมีผลไม้ มีสับปะรด สตรอเบอรี่ มีข้าวสวยแล้วก็หมูทอดจ้ะ มีขนมเนาะสองอย่าง แล้วก็มีน้ำหนึ่งขวดจ้ะ อันนี้คือของน้องอ่ะชบาจ้ะ ส่วนของน้องเจนาต้าก็จะมีขนมสองอย่างเหมือนกัน มีสลัดผักแล้วก็หมูทอด มีน้ำเปล่า นี่คือน้ำสลัดจ้ะ แล้วก็ผลไม้รวม ขนมสองอย่างจ้ะ นี่จ้ะ เป็นอาหารกลางวันของอ่าเด็กๆเนาะที่แบบว่าห่อเขาไปกินที่โรงเรียนจ้ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้แหววกำลังทำกับข้าวอ่ะห่อให้บิลลี่ไปกินที่ทำงานจ้ะ เพราะว่าบิลลี่ทำงานควบกะอีกแล้วจ้ะวันนี้ทำทั้งหมดสิบหกชั่วโมงจ้ะแหววก็เลยทำกับข้าวทั้งหมดสี่อย่างจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแหววทำอะไรห่อกับข้าวให้บิลลี่ไปกินที่ทำงานจ้ะ
แหววทำแกงจืดจ้ะ หมูสับเนาะใส่วุ้นเส้น แล้วก็มีผักกาดขาวด้วยจ้ะ อากาศหนาวๆข้างนอกเนาะ แล้วบิลลี่นั่งอยู่ในห้องทำงานจ้ะ กินแบบว่าอุ่นๆ นี่จ้ะ ขาดไม่ได้จ้ะ น้ำปลา ไข่ดาว ใส่น้ำปลาเข้าไป เดี๋ยวมาดูกันว่าแหววห่ออะไรให้บิลลี่ไปกินที่ทำงานจ้ะ มีแกงจืดเนาะ ผัดไทยจ้ะ แต่ว่าไม่มีถั่วงอก ไม่มีต้นหอมเนาะ ไข่ดาว แล้วก็มีข้าว ผลไม้ กะเพรา แล้วก็มีหมูทอดกระเทียมพริกไทยจ้ะ นี่แหละจ้ะ เป็นอาหารที่แบบทำให้บิลลี่ไปกินที่ทำงานวันนี้จ้ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะกับข้าวของบิลลี่ เดี๋ยวบิลลี่ก็เตรียมตัวออกไปทำงานจ้ะ แล้วเราก็จะทำความสะอาดบ้าน แล้วก็จะเตรียมมาส่วนผสมในการทำขนมดอกจอกให้น้องชบากับน้องจนาตา พอเขาเลิกโรงเรียนมาแล้ว เด็กๆเขาจะได้ทำขนมดอกจอกกันจ้ะ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันตอนที่เด็กๆกลับมาจากโรงเรียนกันจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเขาจะมาทำดอกจอกกันจ้ะ ยังสวยเลยจ้ะ น้องเจนาต้ากับน้องชบาทำ น้องชบาอย่างชอบเลยจ้ะใกล้การทำขนมดอกจอก เราไม่ได้ทำเองเลยจ้ะมีแต่ให้เด็กๆทำเวลาทำขนมดอกจอก เติมงาดำลงไปอีกจ้ะ
Yeah.
This one's still hot.
Watch out, Janetta.
Got oil on mine. Pretty.
เด็กๆเขาชอบทำจ้ะน้องอ่ะเจนาต้าเป็นคนผสมแป้งให้อ่ะน้องชบาจ้ะ เดี๋ยวนางจะชิมให้ดู อร่อยจ้ะ น้องชบากับน้องเจนาต้าทำออกมาได้อย่างสวยเลยจ้ะ คราวที่แล้วที่แบบทำเนาะเรามีแต่งาขาวจ้ะ ก็เลยไม่ได้แบบว่าสีแบบว่าออกมาแบบนี้เนาะ วันนี้แบบมีงาดำจ้ะ ใส่งาดำด้วยงาขาวด้วย งาขาวแล้วก็งาดำ ยังสวยเลยจ้ะ
ร่ำรวยจ้ะ ได้กินไม่ได้เลย ใครทำอะไรไม่ได้เลยจ้ะในครัวร่ำรวยลูกร่ำรวย ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้อ่ะแหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะเดี๋ยวแหววน้องเจนาต้าแล้วก็น้องชบา จะไปกินขนมดอกจอกกันจ้ะเดี๋ยวแหววจะกินเผื่อเด้อไว้เจอกันจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย